โอ้ยเหนื่อยชิบหายเลย
บอกแล้วอย่าหนัก
แม่ง
นอนแล้วเหรอ
เออ หนีมีเรียน
เบส มึงว่าหมาป่ากับหมาบ้านใครโหดกว่ากันวะ ถ้าพูดถึงหมาป่านะเว้ยต้องพูดถึงวูล์ฟเวอรีนเว้ย แต่ถ้าพูดถึงอาหมาบ้านเนี่ยกูว่าต้องพูดถึงสนูปปี้ว่ะ
ปีอะไรของปีปีปีห้องเหรอ
มึงเคยได้ยินเรื่องเล่าหมาป่าไหมวะ มันมักจะมีหมาป่าอยู่หลังหอเว้ยนะ
มาหมงมาหมาอะไรวะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเว้ย
มึงจะเปิดไฟทำไม
กูไม่เปิดกูอยู่ใต้เตียงนี่กูหาหมาป่าอยู่
ปิดไฟเลยนะเอก
ปิดไม่ได้กูสนูปปี้ทับกูอยู่ไม่เห็นอ่ะ
โอ้มึงปิดไฟ
กูไม่ได้เปิด เบส บางความเชื่อเขาบอกว่าหมาป่าอยู่ใต้เตียงนะเว้ย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเว้ย
อะไรของ สัตว์เอ้ย
โบราณว่าไว้ห่มผ้ามากมันไม่เป็นสิริมงคล
อะไรของเนี่ย
เบส อยากเต้น shuffle ว่ะ
ชับพ่อชับแม่เอ้ย ชับเวอร์ชับเวอร์ชับเวอร์
เบส หลังห้องมีหมาป่าจริงๆด้วย ไม่เชื่อกูเหรอ เฮ้ยหมาป่าช่วยด้วย เบสหมาป่า
หมาป่าพ่อมันก็ตาย
ไม่ใช่กระต่ายมันหมาป่าปลอมตัวเป็นกระต่าย
ก็ตาย ก็ตาย
อย่าทำกูอย่าทำกู